It's Lego. Oh, my baby Lego. Thank you. It's Lego. Oh, my baby Lego.
กระต่ายน้อยลิซ่าแวะมาทักทายชาวบริงใน Vlive ค่ะ แถมยังโพสต์เค้กและดอกไม้ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเธอ ด้วยคำทักทายน่ารักน่ารักว่า บริงคือบริงคือ ขอบคุณบริงของเราที่ทำให้ฉันมีความสุขมากๆในวันเกิด ขอบคุณมาก คุณชอบ photobook ไหม เห็นฉันแกะกล่องใน Lily Film หรือเปล่า ฉันตื่นเต้นมาก และมันก็สนุกมากเลย คิดถึงคุณมาก แล้วเจอกันเร็วๆนี้ นอกจากนี้ยังตอบกลับข้อความของบลิงคืออีกค่ะว่า คุณทานอะไรเป็นอาหารเย็น ลิซ่าตอบกลับว่า ไก่ไม่มีกระดูกปรุงรสเผ็ด มีบลิงจากไทยค่ะ เขียนข้อความภาษาไทยว่า อยากเห็นหน้าเลโก้จัง ลิซ่าอ้อนสุดๆค่ะ ตอบกลับว่า และไม่อยากเห็นหน้าเราหรอ ความน่ารักและความใจดียังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ลิซ่าได้อัพภาพบนอินสตาแกรมในวันที่ Unbox Photobook และอัพภาพของเลโก้สมาชิกตัวที่ 5 ที่กำลังเล่นกับตุ๊กตาปลาอยู่ ตามคำขอของบริงผู้โชคดีค่ะ แถมภาพสุดหล่อลูก้าและหางของลีโอมาด้วยค่ะ งานนี้เรียกได้ว่ามีคนดีใจกันเพียบ เพราะว่าได้เห็นลิซ่าทำตามที่ขอ และยังเห็นว่าลิซ่าได้รับของขวัญแล้ว น่าดีใจแทนจริงๆค่ะ
My God. <laughs> Okay. Sexy guys. I know. Wow! <laughs> Yeah, I think we're done for today. And <laughs> I'm so new to this. 좋아요, 구독, 그리고 알람 뭐였죠? 알람 설정까지. 띵띵띵띵띵. <laughs> 뭔가 웃기다. Bye. See you on the next one. Bye.